สวัสดีครับ ผมจ่าต่อวิถีคนสู้ วันนี้จะพามาอัปเดตนะครับ ดูอัตราการงอกของมันสำปะหลังที่ปลูกไปนะครับ ในช่วงหน้าแล้งเนี่ย นะครับผมจะเปรียบเทียบให้ดูก็คือระหว่างท่อนพันธุ์ที่บ่ม กับท่อนพันธุ์ที่ไม่ได้บ่มนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูสำหรับแปลงที่ที่ใช้ท่อนพันธุ์ที่บ่มก่อนนะครับ อันนี้ก็คือผ่านมาประมาณสักสามอาทิตย์นะครับ หลังจากปลูกก็คือทำไมผมต้องบ่มท่อนพันธุ์ให้ไม่ต่ำกว่าสองอาทิตย์ก็คือคาดว่าประมาณสองอาทิตย์เนี่ย ท่อนพันธุ์มันจะเริ่มแตกต่างนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องบ่มประมาณสองอาทิตย์เพื่อดูว่าไอ้ส่วนที่มันเสียหายเนี่ยในในระยะเวลาสองอาทิตย์เนี่ยมันจะเสียหายมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็คือให้ตัดส่วนที่เสียออกไปแล้วก็จะได้ท่อนพันธุ์ที่มันมีโอกาสมีอัตราการงอกที่สูงเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ยถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับ อัตราการงอกก็น่าจะไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรืออาจจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอัตราการงอกที่ดีนะครับใน ในการปลูกในช่วงฤดูแล้งนะครับ ฤดูหนาวแบบเนี้ย เพราะว่าช่วงฤดูแล้งเนี่ยการงอกของต้นมันมันจะงอกช้ามันไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนฤดูฝนนะครับ ฤดูฝนเนี่ยปลูกไปก็ประมาณสักห้าวันมันก็จะเริ่มแตกตาแล้วนะครับ อาทิตย์นึงเนี่ยแทงยอดขึ้นมาแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือให้ดูอัปเดตให้ดูว่า ทำไมต้องบ่มนะครับ คือบ่มแล้วเนี่ยมันจะมีผลต่อการงอกสูงนะครับ คือเท่าที่ผมทำมาเนี่ยปัจจัยหลักๆที่ที่มีผลต่อการเกิดของมันนะครับ ก็มีอยู่ประมาณสักสามอย่างนะครับ นอกจาก สภาพแวดล้อมอากาศที่มันที่มันเป็นตัวควบคุมอยู่แล้วเป็นตัวกำหนดอยู่แล้วว่า ว่าต้นมันมันจะ อยู่ดีหรือไม่ดีนะครับ ก็คือ มีอยู่สามส่วนนะครับ ก็ก็คือหนึ่งนะครับ ก็คือ อ่าท่อนพันธุ์ที่ใช้ปลูกก็คือถ้าเราบ่มเนี่ย ท่อนพันธุ์เวลาเราตัดเราก็จะคัดท่อนพันธุ์ที่มันสมบูรณ์ได้ก็คือไอ้ส่วนที่มันแห้งมันก็จะเสียทิ้งไปนะครับ เราก็จะตัดทิ้งไปนะครับ มันก็จะได้ท่อนพันธุ์ที่มันมันมีโอกาสงอกสูงนะครับ สองก็คือความชื้นของดินนะครับ ก็คือคือดินต้องมีความชื้นนะครับ ไม่ใช่ว่าบ่มต้นมันได้ที่แต่ว่าดินแห้งเนี่ยไปปลูกก็ไม่เกิดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นดินต้องมีความชื้น พอสมควรนะครับ นะครับสามก็คือการการเตรียมดินนะครับ ก็คือบางทีดินมีความชื้นจริงนะครับ แต่เราไถไม่ลึก ไถไม่ลึกทีนี้มันก็จะมันก็จะได้แต่ด้านหน้านะครับ อาจจะไถด้วยผานพรวนเนี่ยมันได้แค่ประมาณฝ่ามือนึงเนี่ยพอมันเป็นหน้าแล้งฤดูหนาวแบบเนี้ยอ่าไอ้ส่วนที่ไถเนี่ยมันแห้งไวนะครับ ถ้าไถไม่ลึกเนี่ยความชื้นจากข้างล่างมันก็ขึ้นมาไม่ได้คือ คือดินมันไม่ฟูพอมันก็ไม่สะสมความชื้นคือไอ้ส่วนที่เป็นผิวที่มันเป็นที่ไถขึ้นข้างบนเนี่ยก็จะแห้งไปต้นมันก็จะไม่ค่อยเกิดนะครับ อันนี้ก็คือให้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับ แปลงที่ใช้ท่อนพันธุ์ที่บ่มนะครับ ถือว่าอัตราการงอก สูงนะครับ ถือว่างอกดีนะครับ ได้ตามเป้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแปลงที่ ที่ไม่ได้บ่มต้นมันก็คือตัดต้นมันมาพร้อมกันเนี่ยแต่เขาปลูกก่อนผมประมาณสองอาทิตย์นะครับ เป็นแปลงคนรู้จักกันนะครับเขาให้ต้นพันธุ์เขาไปนะครับ เดี๋ยวจะผมจะพาไปดูว่าไอ้ แปลงที่ปลูกโดยไม่ได้บ่มต้นต้นมันเลยเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับสำหรับแปลงที่ปลูกโดยท่อนพันธุ์ที่ไม่ได้บ่มนะครับ สังเกตมันจะไม่ค่อยงอกนะครับ ก็คืออัตราการงอกจะต่ำมากนะครับ ก็คือมันอาจจะมีงอกบ้างก็คือ ส่วนนั้นก็คือ เป็นช่วงที่เป็นเป็นเป็นโคนต้นนะครับ ช่วงโคนโคนต้นนะครับ ไม่ให้ไปปลายนะครับ อันนี้คือพอไม่ได้บ่มเนี่ยเขาก็จะตัดทั้งทั้งลำนะครับ คือมันไม่เห็นส่วนที่แห้งก็ตัดมาปลูกทั้งหมดนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าดินมันแห้งหรือเปล่านะครับ ให้สังเกตนะครับ สังเกต เบี้ยข้าวโพดนะครับ ถ้าดินมันมีความชื้นไม่เพียงพอจริงๆเนี่ย มันจะไม่เกิดนะครับ คือข้าวโพดเนี่ยมันจำเป็นต้องมีความชื้นเพียงพอมันถึงจะเกิด เพราะฉะนั้น ให้ตัดไปได้เลยว่าดินมันมันไม่เปียกนะครับ คือดินมันเปียกจริงๆ เพราะว่า เท่าที่ผมดูเนี่ยตอนที่เขาไถเนี่ยเขาไถด้วยผานพรวนนะครับ สามรอบ สามรอบแล้วก็ยกล่องปลูกเลย นะครับ ก็คือไม่ต้องไม่ต้องเตรียมดินอะไรเลย คือ หลังจากเกี่ยวข้าวโพดออกก็ไถ ด้วยผานพรวนสามสามรอบนะครับ แล้วก็จะแล้วก็มายกล่องปลูกเลย นะครับ ก็คือพอไถด้วยผานพรวนเนี่ยมันไม่ได้เข้าลึกนะครับ หน้าดินมันก็แห้งไวนะครับ เพราะว่ามันไถมาไอ้ส่วนที่เป็นขี้ไถเนี่ยด้วยอากาศมันมัน มันแรงนะครับ คือหน้าหนาวเนี่ยหน้าดินมันแห้งไวอยู่แล้วความชื้นมันอยู่ข้างล่างมันมีนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าที่มองดูเนี่ย ถ้าทำด้วยวิธีของผมคือไถด้วยผานบุกเบิกนะครับ ก็คือไถด้วยผานพรวนสองรอบแล้วไถด้วยผานบุกเบิกสองรอบนะครับ ความชื้นจากข้างล่างเนี่ยมันจะขึ้นมาสะสมอยู่นะครับ ดินมันจะฟูมันจะเก็บความชื้นได้ แล้วดินมันจะมีช่องอากาศคือมีออกซิเจนนะครับ คือพอปลูกแล้วท่อนพันธุ์ที่มันบ่มเนี่ยอัตราการงอกมันก็จะสูง เพราะว่า ส่วนที่มันแห้งเราก็ตัดทิ้งไปนะครับ แต่เนี้ยคือตัดมาทั้งหมดก็คือ ส่วน ทั้งลำนะครับ ก็คือส่วนที่มันเขียวอยู่เพราะว่าตอนปลูกใหม่ๆคือท่อนพันธุ์มันตัดมาสดเนี่ย มันเขียวทั้งลำคนงานก็ตัดปลูกหมดนะครับ มันก็เลยมันก็เลยผลที่มันเป็นเป็นมาก็เป็นแบบนี้ครับ ถามว่ามันคุ้มค่าไหมในการทำแบบนี้เนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับ คือ คือเสียเวลานะครับ คือการทำเกษตรทำไร่เนี่ย ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่ามีที่แล้วก็ทำทำไปนะครับ มันต้องหวังผลเพื่อเลี้ยงตัวเองนะครับ คือทำไปแล้ว มันไม่คุ้มค่าสุดท้ายเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมคาดเดาได้เลยเดี๋ยวเขาก็จะมาไถทิ้งนะครับ มาไถทิ้งแล้วจะปลูกอะไรก็ก็ตอบไม่ได้เดาว่าอาจจะไถทิ้งแล้วก็รอช่วงฤดูฝนแล้วมาปลูกข้าวโพดนะครับ อันนี้คือถ้าทำไปมันมันไม่ได้นะครับ ปลูกไปมันเสียหายลองคิดดูนะครับ ว่าไถสามรอบค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ค่าปลูกจ้างคนงานมาเท่าไหร่ นะครับ ค่าฉีดยาคุมอีกนะครับ เพราะฉะนั้นมัน มันมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดถ้าทำไปไม่ได้กลับมาเนี่ย มันไม่คุ้มค่านะครับนั้นผมถึงถึงต้องเอาวิธีต่างๆที่ผมทำเนี่ย ที่มันได้ผลนะครับ ก็คือนำมาเผยแพร่นำมา เสนอนะครับ เพื่อให้คนที่ไม่มีความรู้ที่ไม่เคยทำแต่สนใจที่จะทำการเกษตรในรูปแบบที่ผมนำเสนอเนี่ย ได้เอาไปพิจารณาไปเปรียบเทียบไปประยุกต์ใช้ สำหรับพื้นที่ตัวเองสำหรับตัวเองนะครับ ว่าจะจะทำยังไงเพื่อเลี้ยงตัวเองให้ได้นะครับ คือถ้าทำอย่างเงี้ยอย่าไปทำเลย คือปล่อยให้เขาเช่ายังดีกว่า มันยังได้เงินนะครับทำอย่างเงี้ยมันมันลงทุนแล้วเอาเงินไปโยนทิ้งเอาเงินไปฝังดินแล้วมันไม่ได้อะไรนะครับ มันก็เปื่อยทิ้งนะครับ อันนี้ก็คือคือผมเปรียบเทียบให้ดูคือระหว่าง การปลูกโดยไม่เตรียมดินแล้วก็ใช้ท่อนพันธุ์ที่ ไม่ได้บ่มนะครับ กับการปลูกที่เตรียมดิน แล้วก็ใช้ท่อนพันธุ์ที่บ่มนั่นนะคือวิธีของผมที่ทำนะครับว่าว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณานำไปเปรียบเทียบนำไปประยุกต์ใช้ สำหรับตัวเองสำหรับพื้นที่ตัวเองดูนะครับว่า ตัวเองจะทำยังไงนะครับ ให้มันได้ผลที่สุด ให้มันคุ้มค่าที่สุด ให้มันเลี้ยงตัวเองให้ได้ นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในครั้งต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ